นะครับเลขเด็ดอาจารย์ถุงทองครับ EP 2นะครับ งวดวันที่1กันยายน2563นะครับ ดูนะครับ เลขนี้มีนะครับ0ถึง9นะครับ เอาละครับจัดเลยลูกจัดเลยจัดเลย เคลียร์ข้ามมา มาแล้วครับ1ใบ1ใบ1ใบนะครับ นะครับนี่3ตัวบนนะครับ2ตัวล่างนะครับ เลข9นะครับ9ครับ พับไปนะครับพับไป ปืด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 อ่ะลูกจัดไป ไว้ไหนครับ มาแล้ว1ใบครับ4นะครับ4ครับครับครับนะลูกนะจะได้ค่าอาหารจากแม่แม่ลูกนะ ครับนะครับ กระจายกระจายต่อไปเป็น3ตัวบนนะครับเอ้าถุงทองจัดไปลูก จึ๊บจึ๊บ มา1ใบ มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวแรกเลข8นะครับ เลข8เนี่ยแม่แม่เขาคอมเมนต์มานะ หนูไม่ถูกนะครับปล่อยวัดเลยนะรอบนี้ <laughs> อ่ะ คลิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะจัดเลยลูกเลขไหน ข้ามมาเลย1ใบนั่นแหละเอา เอาใหม่เอาใหม่เร็วๆ ข้ามมา ข้ามเร็วๆนี่เนี่ยเขารอกันอยู่เร็วๆข้ามเลยไม่สนเว้ย อ่ะ ฮะ ข้ามมาลูกข้าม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  เร็วๆ เร็วๆข้ามเลยเขี่ยก็ได้อ่ะ ลูกอ่ะ ข้ามมา นี่ข้ามมาเร็ว
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
ครับอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กีซ
เดี๋ยวนะครับอ่ะ ข้ามมาลูกข้ามมา นี่อ่ะ เอามือพ่อเนี่ย
เนื่องในวันเด็กราชของสาธารณรัฐคีร์กีซซึ่งตรงกับวันที่
อ่ะเลขอะไรลูกอ่ะ
31 สิงหาคม 2563 ความว่า
เอา จับมาหนึ่งใบ
พระท่านนายโทดอนไบโคเยนเบคอฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กีซเดนิสเคสในโอกาสวันเด็กราชของสาธารณรัฐคีร์กีซ
เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
ยินดีขอส่งคำอวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีความสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์
เร็ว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  ได้มาแล้วครับหนึ่งใบนะครับโอ้โหกว่าจะได้นะครับ
และความร่วมมือสมบูรณ์ของสาธารณรัฐคีร์กีซ
ใจจะขาด เลข9นะครับเลข9
เรายินดีมิตรภาพที่มีอยู่ระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะนำไปสู่ความร่วมมือที่
ครับ คนนะครับคนถุงทองกองสลากนะครับเลขวงในอ่ะลูกอีกหนึ่งใบ
มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
มาครับมาไปไหนมาให้พ่อมา โอ
นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตรินิแดด
้ย 5 นะครับ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
ในโอกาส ราชของสาธารณรัฐ
พรุ่งนี้วันที่1นะขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีก่อนโอเค
สิงหาคม 2563 ความว่า